สวัสดีตอนเย็นครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องครับมาดู งานทอยดินนะครับปากบ่อนะครับ ขุดด้วย เอส เค สองร้อย Super นะครับ ตักใส่นิสสันนะครับ ยู ดี หัวใจเป็นฮีโน่นะครับ เอช โอ หก ซี นะครับ มาดูว่าจะไหวไหม มีสโลว์ด้วยนะคันนี้ โอ้ลูกพี่ก็เหยียบแรงๆหน่อย ไม่แน่ใจครับว่าเป็นเกียร์อะไรนะครับ เวียงไปขึ้นทางแข็งนะครับ ฝั่งนู้นจะแข็งครับ ฝั่งขวามือ โอ้เอาเขาไปอยู่ครับนี่เขาบอกว่าทางแค่นี้จิบจิบ เอามาดูสองร้อยสิบครับ โอ้สบายเลยครับเริ่มแข็งครับตรงนี้ตรงกลางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ อุปกรณ์ถ่ายทำเราอาจจะไม่พร้อมนะ แต่ว่าก็อยากถ่ายเหมือนเดิม จะซื้อโดรนมาบิน ก็ลำบากครับไปขึ้นทะเบียนไปอะไรอีกโอ้ แต่ก่อนบอกว่าไม่เกินสองร้อยกิโลกรัมไม่ต้องทำอะไรเลย อ่าพอพอ พอโดรนเล็กเนี่ยกล้องมันดีปุ๊บนี่ ก็มีกฎหมายออกออกมาอีกแล้ว นะครับ สังเกตดูนะครับช่อง YouTube นะครับ บางช่องเขาจะใช้โดรนนะครับแต่ก่อนทุกวันนี้ ไม่ใช้ครับเพราะอะไรเพราะเรื่องมันเยอะครับมันหลายเรื่องครับ พอโดรนเล็กๆมาเนี่ยบอกว่ากล้องดีกล้องดีก็ต้องบังคับ เจ้าของไปขึ้นทะเบียนไปอะไรอีก นะครับ นี่ประเด็นหลักๆนะครับ ไม่บินไม่บินยังจะดีกว่านะครับ โอ้น่าจะต้องเติมน้ำมันเครื่องทุกวันนะนี่ รถคันนี้นี่ เพราะว่าไอออกจากเครื่องตลอดนะครับ เป็นอาการของรถเครื่องหลวมนะ ไป เตรียมเข็นตูดครับ โอ้ ควัน ตีวงเลี้ยวครับเนอะ อ่ะ ท่อลั่นครับท่อลั่นไล่ตูดแล้ว หนีครับหนีอย่างเดียว ดูดูเขาจะเขาต้องแซงนะครับดูดูดูเขาต้องแซงนะครับ ฝั่งนู้นลึกแล้วนะครับแต่ว่าก็แข็งอยู่นะครับข้างล่างนะครับ โอ้ขวด จังหวะสับเกียร์ครับเปลี่ยนเกียร์ นี่ครับ แกหัวดีนะนี่ แก โอ้แข็งแข็งเลยครับทางนี้ อันนี้ก็เทอร์โบเหมือนกันครับเนี่ย เทอร์โบเป็นปั๊มเล็กนะครับ หก บี จี นะครับ ปั๊มใหญ่ก็สองร้อยสามสิบห้า สองร้อยสามสิบครับ อยู่ในหัว นางฟ้านะครับ วันนี้เขาก็ใส่ หก เค เค ก็มีนะครับแล้วแต่ สอง สองร้อยสี่สิบมันยังมีหลายตัวที่ลงได้นะครับ สำหรับแบรนด์ อีซูซุนะครับลงตรงยี่ห้อนะ ไม่ใช่ว่าแปลงยี่ห้อครับ ส่วนคันนี้ครับ คันนี้ก็หัวใจฮีโน่ครับเนี่ย เอส โอ หก ซี Turbo นะครับ ช่วงล่างก็ น่าจะเป็นนิสสันครับทั้งดุ้นเลยนะครับ ไม่แน่ใจครับว่าเป็นรุ่นไหนนะครับนิสสัน บิ๊กทัมหรือเปล่า เพลาใหญ่อยู่นะครับเพลาใหญ่นะแต่ว่าชัสซีก็จะเล็กหน่อยครับ คันนี้ นะครับ ยางเขาลื่นด้วยนะคันนี้ อ่ะ มีการหันมามองด้วยนะ ไปเนิบๆครับ